เราเริ่มต้นตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี 2555 นะครับ จนถึงวันนี้ผมคิดว่าในเรื่องของการประมูลโทรทัศน์ระบบดิจิทัลเนี่ยเรามามากกว่า 90% แล้วนะครับ ส่วนที่เหลือเป็นเพียงกติกาที่เรียกว่ากติกาสำหรับการประมูล ซึ่งตอนนี้ก็ได้ร่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในรายละเอียดแล้วก็กำลังไปสู่การรับฟังความคิดเห็นสาธารณะ เพราะฉะนั้นงานส่วนใหญ่ก็เกือบเรียบร้อยแล้วครับ กระบวนการสำหรับการกำหนดวันเวลาการประมูลเนี่ยยังไม่ได้กำหนดเรียบร้อยนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วก็จะแจ้งต่อสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้เราก็ต้องการให้มันเกิดความเป็นธรรมทุกคนได้เห็นว่ากระบวนการทั้งหลายเป็นยังไง เพราะฉะนั้นการถ่ายทอดสดทางฟรีทีวีก็จะเป็นทางเลือกหนึ่งในการที่จะให้ทุกคนได้เห็นกระบวนการในวันจริงครับ ประมูลคลื่นความถี่สำหรับโทรทัศน์เนี่ยไม่ได้มีวัตถุประสงค์ใดๆในการหาเงินเข้ารัฐนะครับ เงินจากการประมูลทั้งหมดจะเข้าสู่กองทุนที่เรียกว่าการพัฒนาการประกอบกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ เพราะฉะนั้นเงินที่เป็นรายได้จากการประมูลจะนำไปสู่การพัฒนากิจการ และสิ่งที่คณะกรรมการกองทุนและกสทช.ได้กำหนดแล้วก็คือเงินจากการประมูล ผมคิดว่าอาจจะเป็นส่วนใหญ่ด้วยซ้ำไปก็คือราคาเริ่มต้นการประมูลเนี่ยนะครับก็จะเป็นเงินที่จะนำไปสู่การสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านก็คือแจกคูปองให้กับประชาชน ซึ่งเป็นการพัฒนาการประกอบกิจการอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นรายได้จากการประมูลส่วนใหญ่ก็จะกลับไปสู่ประชาชน ซึ่งเป็นเจ้าของคลื่นความถี่นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าที่จะ การประมูลจะมีรายได้เท่าไหร่ก็ตามกสทช.ก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะมีรายได้มากเท่าที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ เราต้องการที่จะเห็นผู้ที่มีศักยภาพเข้ามาประมูล และการประมูลนั้นเป็นไปด้วยความพอดีนะครับ ให้ผู้ที่มีศักยภาพต่างๆ เหล่านี้เนี่ยคิดถึงว่าการประมูลนั้นเนี่ยมันมีอยู่2กระบวนการก็คือเงินใช้สำหรับการประมูลและเงินที่ใช้สำหรับการประกอบกิจการที่จะนำผลดีไปสู่ประชาชนมากกว่าการที่เราจะมีรายได้จากการประมูลครับ